รู้หรือไม่ใน Stardew Valley คุณสามารถมีลูกได้นะครับ โดยไม่จำกัดเลยครับว่าคุณจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง หรือคู่แต่งงานคุณจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็สามารถมีลูกได้เช่นเดียวกันครับ โดยวิธีการมีลูกก็เพียงแค่มีหัวใจกับภรรยาเกิน สิบ ดวงเป็นต้นไป และมีห้องเด็กและเปลเด็กแบบนี้ครับ คุณก็สามารถมีลูกได้แล้วครับ โดยเพียงคุณเข้านอนจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คู่ภรรยาหรือคู่สามีของคุณจะถามว่าอยากจะมีลูกไหมครับ หากคุณตอบว่าอยากมีลูกไปแล้วก็อีกประมาณ สิบสี่ วันจะมีลูกน้อยมาอยู่ในห้องของคุณครับ แต่ถ้าเกิดหากตอบว่าไม่ก็มีโอกาสอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะถามซ้ำแบบนี้ทุกๆคืนครับ เมื่อครบ สิบสี่ วันแล้วเราก็จะได้รับบุตรมาจากวิธีการต่างๆ เช่นการคลอดบุตรเอง การที่คู่ภรรยาคลอดบุตร หรือการที่เป็นรับบุตรบุญธรรมมาครับ โดยเราสามารถตั้งชื่อได้ว่าจะเป็นชื่ออะไรนะครับ แล้วเราสามารถมีเด็กได้สองคนก็คือเพศชายและเพศหญิงนั่นเองครับและลูกของเราก็จะมี สี่ ระยะครับ โดยสี่ระยะนี้ก็จะแบ่งเป็นระยะแรกคือ สิบสี่ วันแรกนะครับ เราสามารถยุ่งกับน้องได้เลย เพียงได้แค่อ่านชื่ออย่างเดียวครับผม ระยะที่สองครับ น้องสามารถที่จะถูกอุ้มได้ แล้วก็สามารถโยนได้เพื่อไปอากาศแบบเล่นกับน้องครับ ระยะที่สาม น้องจะเริ่มคลานไปมาทั่วบ้านของเรานะผม แล้วก็ใช้เวลาอีก ยี่สิบแปด วัน จนถึงน้องจะสามารถเดินเล่นกับเราได้ครับ โดยน้องไม่สามารถโตไปได้มากกว่านี้แล้วครับ อันนี้คือระยะสูงสุดของลูกของเราแล้วครับ ชอบคลิปแบบนี้ไหมถ้าเกิดชอบลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ